สวัสดีค่ะวันนี้ผม Chot TV อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในรายการ เชฟพาซวย นั่นเองนะคะ เป็น intro เล็กๆน้อยๆนะคะ วันนี้เราจะมาทำ honey toast
นี่
กันนั่นเองนะคะ ขนมปัง honey toast นะคะสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือขนมปังอ่ะก็ถูกอยู่แล้วเนาะ honey toast ก็คือขนมปังนะคะสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือขนมปัง นี่นะคะขนมปังยี่ห้ออะไรก็ได้ฮะแต่อยากให้เป็นทรงแบบเนี้ยทรงแบบโค้งๆต่อไปนะคะก็คือ น้ำตาลทรายนะคะย้ำว่า ย้ำว่าน้ำตาลทรายขาวเท่านั้นนะคะไม่เอาน้ำตาลทรายแดงนะ น้ำตาลนะเอาใส่ลงไปสิลงไป ลงไป ตอนนี้นะก็เหมือนกับว่าเราอยู่ในช่วงกักตัวอยู่บ้านนะคะทำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็ อีกสองอย่างนะคะสำหรับ honey toast ก็คือ เนยนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งนั่นเอง อย่างแรกวิธีการทำอันดับแรกก็คือการแกะถุงขนมปังออกมาก่อนอ่ะถูกต้องอยู่แล้วอ๋ออย่าลืมเตรียมกระทะไว้ด้วยนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นเทฟลอนนะกระทะอะไรก็ได้นะคะ นี่นะคะแกะถุงขนมปังออกมาขั้นตอนที่หนึ่งนะคะแกะถุงขนมปังออกมานะคะเฮ้ย มันเป็นเกรนเลยนะคะนี่บอกเลยว่ายี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อนี้ดีนะตรงที่ว่า ดูขนมปังเนี่ยฮะ มันจะเป็นแบบธัญพืชเต็มเมล็ดอะไรอย่างงี้แต่ข้างๆไม่มีมีแค่นี้แหละ มันคืออะไรฮะขอลองชิมหน่อยนะ ก็พวกธัญพืชแหละฮะ นี่ แล้วก็ข้างในก็จะมีธัญพืชอะไรก็เต็มไปหมดนะคะมันก็คือขนมปังแบบธัญพืช เขียงอยู่ไม่สุกเลยฮะเขียง ต่อไปนะคะก็จะมาใช้เนยนะคะในการทาลงไปบนขนมปัง นี่นะเนยนะ ใส่ลงมาเลยนะคะ แล้วเราก็ทาลงไปนะ ทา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  ทา ทาเท่าที่เราชอบนะคะเราชอบแบบว่ามันๆหน่อยแล้วก็ทานเนยทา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 โอ้ ทาลงไปเลยนะคะทาแบบว่า ให้มันแบบ เพียงพอนะคะ ใช่ถ้าไม่เพียงพอก็คือไม่เพียงพอ ทำไมตรงนี้มันเยอะจังล่ะโกดโกดลงมาตรงนี้นะไม่ใช่โกดเขาเรียกว่าอะไร เรียกไม่ถูกอ่ะ โกยโกย นี่นะฮะเราก็จะได้ขนมปังทาเนยแบบนี้แล้ว ต่อไปนะฮะเราก็จะ เอาไป จี่ในกระทะเขาเรียกว่าอะไรอะเจียเซียเอ้ยเซียไม่ใช่เซียไม่ใช่กระปา นี่นะฮะแล้วก็ตามอย่างนี้นะ นี่คือเนยนะแล้วก็เอาไปหน้ากระทะอย่างนี้ฮะ วางทิ้งไว้ก่อนนะคะจะเป็นแบบนี้เปิดตั้งไฟค่ะให้มันกรอบๆนะ เราต้องการให้มันกรอบมาในขณะนี้นะคะเราก็จะมาทำในส่วนของการ ตกแต่งหน้าตาของขนมปังของเราให้ดูดีนะคะ สิ่งที่เราต้องใช้คือ ง่ายๆเลยค่ะก็คือน้ำตาลนะคะ ไหนเราขอรอขนมปังมันกรอบก่อนไม่ใช่กรอบสิขนมปังแบบเนยค่อนข้างที่จะละลายนิดนึงก็เดี๋ยวเราค่อยโรยน้ำตาลลงไปนะคะจริงๆใช้มือทำล้างมือแล้วนะ แต่ว่าอะไรกันนะล้างใหม่ก็ได้ถ้าใครไม่เชื่อ นี่นะคะล้างแล้วเอ้ยเราลืมเราทำสิ่งสำคัญที่สุดในรายการของเรา ผ้ากันเปื้อนที่ผัดผัดผัดนั่นเองอ่ะใส่ผิดฝั่ง อ่ะนี่นั่นเองนะผ้ากันเปื้อนเหมือน MasterChef นะฮะแต่เราก็ไม่ได้เป็น MasterChef หรอก ตอนนี้นะ เราก็เอาไป จี่ในกระทะให้มันกรอบๆนะฮะ นี่นะอยู่ตอนนี้กำลังหน้ากระทะอยู่นะฮะ ถ้าไม่เชื่อว่ากระทะร้อนนะคะเราก็อาจจะลองแบบว่า เอาเนยเหยาะลงไปดูนะฮะนี่ร้อนจริงนะเนี่ยเนยละลายเลยเนี่ย ไม่หลุดด้วย อ่ะหลุดแล้วฮะ เนยหอมมากอะ เนยเหมือนเนยย่างขนมปังก็มันเอาไว้ย่างขนมปัง ตอนนี้ขนมปังก็เริ่มที่จะแบบ โอ้ตอนนี้ฮะเริ่มสุกแล้วนะคะเราก็จะ กลับด้านอย่างนี้เลยนะคะ ในขณะที่กลับด้านตอนนี้เนี่ย honey toast ของเรานะคะก็จะทำการโรยน้ำตาลไปนะคะเล็กน้อยนะไม่เยอะมากนะ นี่ค่ะน้ำตาลของเราโรยลงไปเลย นะโรยน้ำตาลลงไปเลยนะ ตอนนี้เราก็พลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไปอะไรอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ ที่คีบของเรานะ เนี่ยพลิกมาพลิกไปพลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไป อันนี้มันจะแบบเหมือนแบบ human grain อะธรรมชาติอะไรหน่อยๆนะคะมันก็จะแบบดูมีความแบบ กรอบง่ายสไตล์เรา เราก็จะทำให้แบบกรอบๆทุกด้านนะคะ อันนี้คือด้านตั้งตรงนะ ด้านตั้งตรงให้มันกรอบๆหน่อย คือด้านนอนนะ มันตั้งอย่างนี้ได้ด้วย โอ้ my god ไม่เคยเชื่อมาก่อน ตั้งอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ แล้วก็กลับด้านหน่อยนึงนะ ระวังขนมปังไหม้นะคะ มันไหม้ได้นะ พอเรารู้สึกว่าได้แล้วนะคะเราก็มาวาง อุ๊ย อะไรเนี่ย แล้วก็ปิดไฟฮะ แล้วก็วางไว้บน เขียงนะคะ แล้วก็เราจะทำการตัดขนมปังนะ ขอมีดหน่อย เสียวกล้องล้มมากเลย <laughs> นี่นะ เราก็เอามีดของเรามาตัดขนมปังเลย ลองร้อนนะฮะ ก็จะมีความกรอบอยู่นะ นี่เป็น honey toast ที่มีความกรอบนะคะ honey toast มันก็ต้องกรอบอยู่แล้วนะ อุ้ยร้อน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 ช้อนนะคะ ช้อนเอาขยับก่อนนะคะ นี่เรามาดูกันใกล้ๆฮะ นี่ขนมปัง ขอหั่นก่อนนะฮะ อ่ะ ตรงนี้ตั้งได้ไหม มันจะตั้งไม่ค่อยได้อะ เนี่ยฉากเนี้ยตรงเนี้ยดีมากเลยนะ แต่มันตั้งไม่ได้ หาอะไรที่ทำให้มันตั้งได้ก่อน พอได้นะ เห็นตรงนี้นะ เห็นมุมตรงนี้นะ เอานี้หลบหน่อย นะฮะ พอเราได้ประมาณนี้ปุ๊บ เราก็จะมาทำการหั่นอย่างนี้นะ หั่นนะ แล้วก็หั่นอีกนะ นี่เราก็จะได้เป็น honey toast นะคะ อันกรอบๆของเราแล้วนะคะ นี่ต่อไปเราก็จะเอาไปจัดจานเลยฮะ ใส่อย่างนี้ปุ๊บปุ๊บ ใส่ยากอ่ะ งั้นเราก็จับอย่างนี้ไปเลยแล้วกันนะ ไม่ได้ เอาทีละ3ชิ้นแล้วกัน อ่ะ 3ชิ้น มาวางบนจานนะ อันนี้ขยับหน่อยนะ ไปนะ ก็เอาอีก3ชิ้นมาเลย เอามาต่อก็ได้อะ แล้วก็3ชิ้นสุดท้ายฮะ วางลงไป ต่อไปฮะ เราก็จะทำการ โรยน้ำตาลอีกสักเล็กน้อยนะคะ อีกเล็กน้อย มองไม่เห็นผมหรอ ไม่รู้นี่ อ่ะ ไปทางนู้นนะฮะ มองไปทางนู้น โอเคฮะ เราก็จะมา กระทะหลบ อ๋อ มองไม่เห็นอีก ถ้วยน้ำมันกัน ข้างในฮะ โรยลงไปก่อน โรยไปเลย นี่ พอโรยเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะ ไซรัปน้ำผึ้งนั่นเองนะคะ กลิ่นน้ำผึ้งหอมมาก เราจะราดแบบ ผู้ดีนิดนึงนะคะ นี่นะ นี่นะ น้ำผึ้งมาแล้วน้ำผึ้งมาแล้ว ราดลงไปนะยังไม่ไหลเลย นี่ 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 โอ้ น่ากินมาก ทาดา น่ากินไหม โอเค เป็นไงล่ะ น่ากินนะสิ ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน นะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันหน่อยนะคะฝีมือตัวเอง ชิ้นไหนดีชิ้นนี้แล้วกัน นี่ชิ้นนี้ชิ้นนี้ ชิ้นแบบชิ้นเนยเต็มเต็มธัญพืชเน้นๆ แล้วก็ น้ำตาลแล้วก็น้ำผึ้งนะ นี่หนึ่งสองสาม Very good อร่อยมาก โอเคถ้าคลิปนี้ชอบกันปะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ subscribe ทำอะไรก็ได้ที่คุณต้องการอยากจะทำจริงๆนะคะ เราคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ทำแผ่นเดียว